คือประเทศเสรีอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย พี่ทรัมป์แกก็ได้ออกมาลั่นวาจาแล้วนะว่าเราจะสร้างเครื่องบิน Generation หก คือ F สี่สิบเจ็ด แต่ทว่าครับประเทศอย่างประเทศจีนเนี่ยเขายังไม่ได้ออกมาลั่นวาจานะ ว่าเขานั้นจะสร้างเครื่องบิน Stealth Generation หก แต่ทว่าครับในยุคนี้สมัยนี้มันจะหนีรอดสื่อโซเชียลไปได้ยังไง แค่คุณทดลองทดลองอะไรพวกนี้มันก็โผล่มาให้เห็นกันแล้วนะครับ ซึ่ง ถึงแม้ว่าทางการจีนเนี่ยยังไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับ ว่าตอนนี้เรากำลังผลิตเครื่องบิน Generation หก แข่งกับอเมริกาอยู่นะว่าไม่สามารถบอกลือได้หรอกนะตอนนี้แต่ถ้าว่าครับภาพที่มันออกมาเนี่ยลักษณะของเครื่องบินอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เรามองได้ว่าเป็นเครื่องบิน Stealth และอาจจะเป็นเครื่องบิน Stealth Generation หก ของทางประเทศจีนก็เป็นได้ ซึ่งเครื่องบินที่แอดจะพูดถึงในวันนี้คือรุ่นไหนนะครับของทางประเทศจีน เดี๋ยวเราก็ลองไปรับชมรับฟังกันดูครับเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่า เรื่องราวในวันนี้ครับแอดนั้นจะขอมาพูดถึงโครงการลับครับ ซึ่งเป็นโครงการ เครื่องบินของทางประเทศจีนทำไมแอดต้องบอกว่าลับ เพราะว่ามันยังไม่มีการเปิดเผยมาต่อสาธารณชนในประเทศจีนนะครับ ซึ่งเรามีการคาดการณ์กันครับว่าไอ้เครื่องบิน Stealth รุ่นนี้ของทางประเทศจีนเนี่ยมันก็คือ J ห้าสิบ ครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่ยังไม่มีการเปิดตัวนะครับของทางประเทศจีนนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดตัวไปแล้ว J ยี่สิบ บ้างนะครับ J สามสิบเอ็ด บ้างอะไรพวกนี้ที่แบบ หลายๆคนก็ไปแซะว่า Copy อเมริกามานั่นเองนะครับ โดยไอ้ J ห้าสิบ เนี่ยดูลักษณะท่าทางแล้วก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ลองไปดูกันก่อนดีกว่า แล้วเพื่อนๆก็ลองบอกแอดนะว่าเขา Copy มาอีกหรือเปล่า ซึ่งในช่วงต้นเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า เนี่ยครับ ก็ได้มีภาพหนึ่งนะครับที่เผยแพร่ออกมาบนแพลตฟอร์มของทางประเทศจีนนะครับ ได้มีการจุดชนวนให้เกิดกระแสคาดเดาต่างๆนานานะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์ในชุมชนด้านการป้องกันประเทศทั่วโลกครับ เผยให้เห็นนะครับภาพเหล่านี้ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเครื่องบิน stealth ไร้หาง ซึ่งมันจะล้ำยุคนะครับกำลังวิ่งทดสอบและอาจทำการบินในระดับต่ำใกล้กับโรงงานบริษัทเฉินหยาง Aircraft Corporation ในมณฑลเหลียวหนิง เชื่อกันว่าครับภาพนี้ก็คือเครื่องบิน Stealth Generation หก ของทางประเทศจีน ที่มีข่าวลือมานานครับว่าเป็นเครื่องบิน J ห้าสิบ โดยไม่เป็นทางการนะครับ ต้องย้ำว่ายังไม่เป็นทางการ แต่เพื่อนๆก็ลองดูลักษณะรูปภาพนะครับว่ามันควรจะเป็นเครื่องบิน Generation ไหน ซึ่งแอดก็น่าจะไม่ ห้า ก็ หก แหละ เออ อาจจะ ห้าจุดเจ็ด หรือเปล่า เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองดูกันเองแล้วกันนะครับ โดยทางการจีนครับยังไม่มีการยืนยันครับการมีอยู่ของเครื่องบินรุ่นนี้อย่างเป็นทางการ แต่ทว่าก็มีการเกริ่นมาเป็นในๆครับว่ามีการทดสอบและผลิตเครื่องบิน Generation หก อยู่ แต่ก็ยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการว่าคือรุ่นไหนอะไรยังไงครับ แต่ถ้าว่าภาพที่มันปรากฏเนี่ยเรานั้นก็จะได้เห็นครับปีกที่มันโค้งแบบเฉียบคมครับช่องรับอากาศด้านท้องและลำตัวที่มีการดูดซับเรดาร์ได้แบบเรียบนะครับถือเป็นสัญญาณบ่งชี้ต่อสาธารณชนที่เด่นชัดหรือว่าชัดเจนที่สุดนะครับว่าจีนนั้นกำลังเร่งพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่บทความนี้ครับได้ชี้ให้เห็นการเผยแพร่รวมไปถึงข้อมูลเชิงลึกครับจากข้อมูลข่าวกรองของ Open Source และความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อประเมินการพัฒนาและคุณสมบัติและผลกระทบในระดับนานาชาติของโครงการ J ห้าสิบ ครับ โดยเครื่องบิน Stealth J ห้าสิบ นี้นะครับมีโครงร่างที่ชวนให้นึกถึงการออกแบบตามแนวคิดแบบเดียวกับเครื่องบินขับไล่ Generation หก อย่างมากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเครื่องบินนี้ไม่มีระบบกันโคลงแนวตั้งซึ่งถือเป็นคุณสมบัติสำคัญครับที่จะมุ่งเน้นการลดหน้าตัดของเรดาร์และโครงสร้างปีกแบบผสมรูปทรงแลมด้าซึ่งได้รับการปรับให้เหมาะสมนะครับกับความสามารถในการพรางตัวและประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์นั่นเอง ลำตัวเครื่องบินครับไม่มีช่องเก็บอาวุธภายนอกที่ชัดเจนซึ่งบ่งชี้อีกครั้งหนึ่งครับว่าในห้องโดยสารนั้นก็สามารถสอดคล้องและสังเกตได้ยากมากยิ่งขึ้นนักวิเคราะห์ด้านป้องกันประเทศแบบ Open Source นะครับหลายคนระบุว่าโครงร่างที่สอดคล้องกับแนวโน้มที่สังเกตได้ในโครงการ Generation หก ของทางประเทศอเมริกาและก็ทวีปยุโรปไม่ว่าจะเป็น Next Generation Air Dominance หรือว่า เอ็น จี เอ ดี และระบบ Future Combat Air System หรือว่า เอฟ แคส มันก็ไปสอดคล้องกับระบบเหล่านี้ทั้งหมดหรือว่าจีนนั้นอาจจะไปแอบดึงข้อมูลของ เอ็น จี เอ ดี กับ เอฟ แคส เข้ามาร่วมแล้วก็เอาไปพัฒนา เฮ้ยแอดอย่าไปว่าจีนอย่างนั้นสิเอออะไรก็ว่าจีนก๊อปอย่างเดียวเลยแอดเนี่ยเอาเป็นว่าแม้ว่าข้อมูลนี้นะครับมันจะไม่จำเพาะเจาะจงอย่างเป็นทางการนะครับหรือว่ายังไม่มีการระบุมาอย่างดีแต่ว่ามันเป็นการประเมินโดยรวมนะครับว่า J ห้าสิบ นี้อาจเอาคุณสมบัติหลายอย่างครับที่ว่า Generation หก ของยุโรปและก็อเมริกาเนี่ยเขาคิดเอามารวมไว้ในจีนอันเดียวเนี่ยหรือว่าใน J ห้าสิบ อันเดียวเนี่ยซึ่งก็จะรวมถึงการจัดกับภารกิจที่รองรับ เอ ไอ ประดิษฐ์นะครับร่วมกับการทำงานของเครื่องบินโดยการบูรณาการของสงครามที่เน้นเครือข่ายณปัจจุบันนี้ครับ ความสามารถเลือกคนควบคุมได้และความสามารถในการควบคุมโดรนนะครับหรือว่ามีโดรนเป็นผู้ที่ปฏิบัติงานร่วมกับเครื่องบินรบในสถานการณ์การสู้รบที่มันค่อนข้างจะตึงเครียดและก็ซับซ้อนในปัจจุบันนี้ครับ นอกจากนี้ครับยังมีการคาดเดาว่าการใช้คอมโพสิตขั้นสูงและเทคโนโลยีล่องหนแบบ Active นี้ซึ่งอาจจะรวมไปถึงผิวหนังที่ปรับหรือปกปิดด้วยอิเล็กทรอนิกส์ได้ของทางประเทศจีน นอกจากนี้ครับ ระบบขับเคลื่อนนั้นอาจจะต้องอาศัยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นต่อไป ซึ่งอาจจะเป็นรุ่นย่อยของ ดับเบิลยู เอส สิบห้า ที่ออกแบบมาครับเพื่อรองรับการบินแบบซูเปอร์ครูซและการจัดลายเส้นความร้อนที่ได้รับการปรับปรุง ข้อสันนิษฐานเหล่านี้ครับยังเป็นการคาดเดาต้องย้ำว่ายังเป็นการคาดเดานะครับ แต่ว่ามันก็ไปสอดคล้องกับการวิจัยที่ได้รับการบันทึกไว้ของทางประเทศจีน ในด้านการบินในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานั่นเอง โดยการเกิดขึ้นของ J ห้าสิบ เนี่ยต้องเข้าใจถึงการวิวัฒนาการภายในของอุตสาหกรรมการบินและอวกาศ เพื่อการป้องกันประเทศของประเทศจีนนะครับ ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับ จีนนั้นได้เปลี่ยนจากผู้นำเข้าและคัดลอกเทคโนโลยีจากต่างประเทศ มาเป็นผู้ริเริ่มและพัฒนาต่อนวัตกรรมที่พึ่งพาตนเองมากขึ้น วิวัฒนาการนี้โดดเด่นครับจากการนำ J ยี่สิบ Mighty Dragon มาใช้ ซึ่งเป็นเครื่องบินสเตลรุ่นที่ ห้า ที่ใช้งานได้จริงแล้วนะครับ เครื่องแรกของทางประเทศจีน และพัฒนาเป็น F C สามสิบเอ็ด Falcon นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินสเตลที่มีน้ำหนักเบากว่า ซึ่งคาดว่าจะใช้ปฏิบัติสำหรับภารกิจบนเรือบรรทุกเครื่องบิน หรือจะส่งออกขายนะครับสำหรับ ไอ F C สามสิบเอ็ด เนี่ย โดยปัจจุบันครับ J ห้าสิบ นี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นก้าวกระโดดสำคัญครั้งต่อไปครับ ซึ่งจะสอดคล้องกับความทะเยอทะยานทางยุทธศาสตร์ของทางประเทศจีน ในการบรรลุความเท่าเทียมทางเทคโนโลยีที่เหนือกว่า และความสำคัญด้านต่างๆของกองทัพ โดยรายงานเบื้องต้นนะครับ การป้องกันประเทศของประเทศจีนเนี่ยได้มีการรายงานถึงการติดตามกิจกรรมต่างๆ รอบๆโรงงาน เอส เอ ซี นะครับจากดาวเทียม แสดงให้เห็นครับว่า J ห้าสิบ นี้เริ่มอย่างจริงจังนะครับในช่วงหลังปี สองพันสิบแปด ซึ่งน่าจะอยู่ภายใต้โครงการที่มีความสำคัญสูง การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของเครื่องบินลำนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า จึงสะท้อนให้เห็นครับถึงการลงทุนอย่างต่อเนื่อง และวงจรการสร้างต้นแบบอย่างรวดเร็วของทางประเทศจีน ซึ่งอาจจะได้รับการอำนวยความสะดวกโดยวิธีการนะครับทางวิศวกรรมดิจิทัล และสถาปัตย์เอวิโอนิกแบบแยกส่วน หากโครงการดำเนินไปตามไทม์ไลน์ของ J ยี่สิบ นะครับ อัตราผลิตต่ำในช่วงแรกนะครับ อาจจะเริ่มต้นได้ในปี สองพันสามสิบ ทำให้จีนนั้นเป็นผู้นำในการแข่งขันเครื่องบิน Generation หก ที่อยู่แนวหน้าณปัจจุบันนี้ โดยในเชิงยุทธศาสตร์ครับ J ห้าสิบ นี้อาจจะส่งผลกระทบอย่างมีนัยยะสำคัญต่ออำนาจทางอากาศในระดับภูมิภาค หรือระดับโลกเลยก็ตามครับ หากได้รับการออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ซึ่งเป็นไปได้เนื่องจากจีนนั้นลงทุนกับเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับที่ติดตั้งระบบดีดตัว เช่น ฟุยเจียน Type ดับเบิลโอทรี นะครับ โดย J ห้าสิบ เนี่ยอาจจะช่วยเพิ่มความสามารถของจีนในการปฏิบัติการภารกิจในทะเลลึกได้อย่างมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งแพลตฟอร์มดังกล่าวนะครับจะทำให้กองทัพเรือปลดแอกประชาชนจีนหรือว่า พี แอล เอ เอ็น นี้ครับมีขีดความสามารถในการเดินเรือรุ่นที่ ห้า และรุ่นที่ หก อย่างแท้จริง ซึ่งจะปิดช่องว่างครับกับ F สามสิบห้า ซี ของกองทัพเรือสหรัฐและระบบ เอ็น จี เอ ดี ในอนาคตได้อย่างสิ้นเชิง ในระดับภูมิศาสตร์ครับการที่จีนนั้นนำเครื่องบินรุ่นที่หกนะครับมาใช้ในการวางแผนป้องกันประเทศนะครับโดยทั่วโลกเนี่ยปัจจุบันนี้ก็จะมีความซับซ้อนอย่างมากนะครับสำหรับประเทศเพื่อนบ้านของจีนเองนะครับเช่นญี่ปุ่นอินเดียและไต้หวันการนำ J ห้าสิบ นะครับมาใช้งานอาจจะเพิ่มความเร่งด่วนในโครงการการปรับปรุงเครื่องบินรบในประเทศของญี่ปุ่นที่ได้มีการจับมือร่วมกับพันธมิตรอย่างสหราชอาณาจักรและอิตาลีในโครงการ จี แคป ขณะที่อินเดียนั้นครับยังคงพัฒนาเครื่องบินรบขนาดกลางขั้นสูง เอ เอ็ม ซี เอ นะครับต่อไปนี้ก็คือสำหรับประเทศนาโตและอเมริกาครับการที่จีนพัฒนาระบบเครื่องบินหรือว่าพัฒนา J ห้าสิบ ได้สำเร็จเนี่ยอาจจะนำหน้าเป็นตัวเร่งนะครับในการทดสอบและนำเครื่องบิน Generation หก ของตนเองออกสู่ท้องตลาดเร็วขึ้นเสริมสร้างการแข่งขันด้านอาวุธรูปแบบใหม่ที่เน้นการครองอำนาจทางอากาศโดยการบูรณาการร่วมกับ เอ ไอ และความสามารถในการทำงานอัตโนมัตินั่นเองของเครื่องบิน Generation หก ที่จีนนั้นอาจจะผลิตได้ต้องย้ำว่าอาจจะผลิตได้ก่อนอเมริกา ในขณะเดียวกันครับการปรากฏตัวของเครื่องบินขับไล่ J ห้าสิบ นี้ยังทำให้เกิดความกังวลใจครับเกี่ยวกับกลยุทธ์การส่งออกในอนาคตของทางประเทศจีนแม้ว่าเทคโนโลยีเครื่องบิน Generation หก นี้จะยังไม่ส่งออกไปนอกประเทศเร็วๆนี้ก็ตามครับแต่ทว่าจีนนั้น แสดงให้เห็นถึงรูปแบบของการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ภายในประเทศระดับ High End หาก J ห้าสิบ นี้ครับถูกปรับลดรุ่นลงนะครับก็อาจจะเสนอขายให้กับพันธมิตรเช่นปากีสถานหรือว่าประเทศในตะวันออกกลางก็อาจจะส่งผลให้ตลาดเครื่องบินรบทั่วโลกครับต้องเปลี่ยนแปลงไปและทำลายความโดดเด่นของการส่งออกอาวุธของชาติตะวันตกไปอย่างสิ้นเชิงถ้าเกิดว่าจีนทำออกมาสำเร็จครับ J ห้าสิบ หรือแม้แต่ F C สามสิบห้า เนี่ยนะครับจีนก็อาจจะมีการส่งออกไปให้ประเทศพันธมิตรที่ คอยช่วยเหลือจีนรบนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรล่ะรัสซงรัสเซียหรือแม้แต่ปากีสถานนะครับที่คอยเตาะเตาะกับประเทศอินเดียอยู่นะครับโดยกดดันกันทั้งปากีสถานและก็ทางประเทศจีนนะครับอินเดียนั้นก็อาจจะตกอยู่ในความลำบากก็ได้หากจีนนั้นผลิต J ห้าสิบ นี้ออกมาได้แล้วก็ได้มีการส่งออกเครื่องบินรบไปอย่างแพร่หลายนะครับอาจจะเปลี่ยนไปเลยว่าอเมริกา F สามสิบห้า ที่โลกต้องการนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นเครื่องบิน F C สามสิบห้า ของทางประเทศจีนก็ไม่แน่นะครับในอนาคตต่อไปข้างหน้า โดยรูปลักษณ์อย่างหนึ่งครับของเครื่องบิน J ห้าสิบ นี้มันเน้นย้ำครับถึงความเติบโตทางฐานอุตสาหกรรมของทางประเทศจีนนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยวิศวกรชาวจีนครับสามารถออกแบบทดสอบและติดตั้งเครื่องบินสเตลท์ที่มีความซับซ้อนได้โดยไม่ต้องการสนับสนุนจากประเทศอื่นๆแล้วนะครับ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยแน่นอนว่าจีนเนี่ยไปก๊อปปี้ข้อมูลข้อมูลมานะแบบเอาข้อมูลจากเครื่องนู้นทีเครื่องนี้ทีนะครับ เอามาปรับปรุงพัฒนาภายในประเทศ แต่ว่าความสามารถนะครับที่วิศวกรในประเทศจีนเนี่ยเขาได้ไปดูนะครับของนู่นของนี่มานะครับ แล้วก็เอามาวิเคราะห์พัฒนาเป็นของตัวเอง โดยที่แบบ อาจจะล้ำหน้าไปกว่าประเทศอื่นๆที่เขาเคยไปก๊อปปี้มาแล้วก็เป็นได้ครับสำหรับทางประเทศจีน โดยการที่จีนนะครับมีวิศวกรที่สามารถผลิตเครื่องบินสเตลท์ที่ซับซ้อนนะครับ โดยไม่ต้องคำนึงถึงหรือว่าไม่ต้องไปได้รับการสนับสนุนจากต่างชาติ มันสำคัญมากกว่านั้นครับ ก็คือความสามารถของประเทศในการรักษาความลับของโครงการในขณะที่มีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วครับ แสดงให้เห็นถึงการประสานงานภายในระดับสูง และการให้ความสำคัญกับรัฐเป็นอันดับแรกครับ ความสามารถเหล่านี้ครับอาจจะขยายออกไปไกลเกินกว่าเครื่องบินที่มีคนขับไปจนถึงระบบอัตโนมัติ ความเร็วเหนือเสียง และเซ็นเซอร์รุ่นต่อไปครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ครับเป็นส่วนประกอบของสมรภูมิรบแห่งอนาคตที่บูรณาการเข้าด้วยกันนั่นเอง แม้ว่าจะยังมีสิ่งที่ไม่ทราบอีกมากมายครับเกี่ยวกับเครื่องบิน J ห้าสิบ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทที่ชัดเจน ชุดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บนเครื่องบิน ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ หรือแม้แต่ระบบอาวุธของ J ห้าสิบ แต่การปรากฏภาพแรกของเครื่องบิน Generation หก ของทางประเทศจีน ก็ถือเป็นเครื่องบ่งชี้แนวทางยุทธศาสตร์ของทางประเทศจีนได้อย่างดีครับ ยุคของเครื่องบินขับไล่ Generation หก ไม่ใช่เป้าหมายที่อยู่ห่างไกลอีกต่อไปสำหรับประเทศจีน แต่ว่าความเป็นจริงที่แข่งขันกันได้นั้น จีนจะมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตามแล้วในปัจจุบันนี้ หากการปรากฏตัวของเครื่องบินในภาพที่ปรากฏใหม่นี้ ถือเป็นจุดเปลี่ยนของอุตสาหกรรมการบินทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่ที่จะมีต้นแบบหรือว่าฐานการทดสอบ หรือรุ่นที่ผลิตมาในช่วงแรก ล้วนยืนยันครับว่าจีนนั้นกำลังทำงานอย่างแข่งขัน เพื่อกำหนดทิศทางของสงครามทางอากาศรุ่นใหม่ ความเร็วของการพัฒนาควบคู่ไปกับความซับซ้อนในการออกแบบ แสดงให้เห็นครับว่าการแข่งขันทางยุทธศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อครองอากาศในยุค Generation หก ของเครื่องบินขับไล่นี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และอาจไม่เกิดขึ้นตามเงื่อนไขของชาติตะวันตกอีกต่อไป จีนอาจจะกลายมาเป็นผู้นำของเครื่องบิน Generation หก ก็เป็นได้ เพราะว่าโครงการ เอฟ แคท จี แคป หรือแม้แต่ F สี่สิบเจ็ด ของทางประเทศอเมริกาเองเนี่ย ยังไม่มีต้นแบบออกมาทดลองการบินได้ มีแค่การออกแบบการคิดการโครงสร้างกันเพียงเท่านั้น แต่ทว่าเครื่องบิน Generation หก อย่าง J ห้าสิบ ของทางประเทศจีนนี้ มีการทดสอบการบินแล้ว ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นแล้วครับว่าจีนนั้นนำหน้าพวกเขาเหล่านี้ไปแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการที่มีภาพหลุดออกมาของ J ห้าสิบ ของทางประเทศจีน เพื่อนๆคิดว่าจีนนั้นแค่ขู่แค่ขิงออกไปโดยที่ยังไม่มีประสิทธิภาพหรือไม่ หรือว่าจีนนั้นเขาสามารถทำได้จริง แล้วมันเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพ และอาจจะนำหน้าชาติตะวันตกไปแล้วในปัจจุบันนี้ เพื่อนๆก็ลองแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆนะครับ ผ่านใต้คอมเมนต์เลย แอดรออ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับ และที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยแหละครับ สำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย